เจริญสุขเจริญพร ศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงปู่ขอนำทุกท่านมากราบพระพุทธรูป ปางปฐมเทศนาครับ ซึ่งแกะด้วยหินทราย โดยท่านพระอาจารย์ท่านพระครูสันติพนารักษ์ ด็อกเตอร์ ขณะนี้พระอาจารย์ได้นำมากราบพระกันเนาะ ที่วัดใหม่นิคมศรีธรรมารามครับ ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอเมือง จังหวัดลำปางครับ ครับ ซึ่งประดิษฐาน ณ ภายในเจดีย์พระไตรปิฎกสแตนเลส ภายข้างในนู้นก็จะมีภาพเขียนพุทธประวัติไว้บนฝาผนังนู้นนะครับ ก็อันนั้นเขียนไว้บนผนังนู้นนะฮะ แล้วก็ผนังบนฝ้าเพดานก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังมากมายครับ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้แกะสลักโดยท่านพระครูสันติพนารักษ์ ด็อกเตอร์ แกะไว้เมื่อหลายปีก่อนนู้นแล้วครับ ปางปฐมเทศนา ครับ ก็ขอเชิญทุกท่านกราบขอพรอันเป็นมงคล ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ทุกคนทุกท่านได้รับร่วมรับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆ ในกิจที่หลวงปู่ได้มาปฏิบัติมา ได้ทำถ่ายทำเป็นสะพานสื่อไปยังสาธุชนทุกคนทุกท่าน จงอวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ